Oh, oh.
คุณครูไม่ได้มาสองคนคุณครูมาเยอะเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราแนะนำฝั่งนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะเราเริ่มจากฝั่งนี้เดินออกมาเลยค่ะแนะนำตัวเองเดินออกมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูแยมค่ะ ชุมชนเสือใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะครูกิฟต์ค่ะ มาจากชุมชนอ่อนนุชค่ะ
สวัสดีค่ะครูนุ้ยนะคะ จากชุมชนเสือใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะครูอ้อค่ะ มาจากชุมชนอ่อนนุชค่ะ
เด็กจ้าเด็กๆรู้ไหมการเป็นเด็กดีต้องทำอย่างไร เด็กจ้าเด็กๆรู้ไหมการเป็นเด็กดีต้องทำอย่างไร ข้อหนึ่งรักตนเองกระฉับกระเฉงดูแลร่างกาย ข้อสองรักการเรียนขยันหมั่นเพียรไปเรียนหนังสือ ข้อสามมีความประหยัดต้องซื่อสัตย์เรื่องการเก็บออม ข้อสี่ประพฤติดีคิดดีทำดีเพื่อประโยชน์ตนเอง ข้อห้ามีน้ำใจช่วยเหลือใครๆเพื่อประโยชน์ส่วนรวมลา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 
แค่เธอยิ้ม โลกใบนี้ก็พร้อมจะยิ้มไปกับเธอ เธอน่ารักจริงๆนะน่าเชื่อฉันเธอ แบบไม่ต้องเยอะหรือน้อยกว่านั้น In my eyes ก็ฉันเห็นคำว่าน่ารัก
หนึ่ง กดมือมากดมือไว้ก่อนหนึ่งสองสาม บอล ห้ามพูดคำหยาบอะไรเนี่ย
เสือใหญ่ค่ะ
เสือใหญ่นะ จะต้องเป็นคนที่มีน้ำใจรับไปเลยเสือใหญ่
มีน้ำใจ 5 คะแนน
หนึ่งสองสามยก กลุ่มสี่ ไหล่ซ้าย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 ย้ายไปไหล่ขวา ขวาขวาขวาแล้วก็มาตบแปะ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 หมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนแล้วหมุนลงข้างข้างตบมือดังดังตบมือดังดังตบมือสูงสูงตบมือสูงสูงอ้าวสูงสูง ถ้าตบมือห้าครั้งก็ซ้ายย้ายไปไหล่ขวา ขวาขวาขวาแล้วก็มาตบ ตบแปะตบแปะตบแปะ ตบมือดังดังตบมือสูงสูงตบมือสูงสูงเอ้าสูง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 แล้วไปตบไหล่ซ้าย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 ย้ายไปไหล่ขวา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 แแล้วก็มาตบแปะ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 หมุนขึ้นข้างบนและหมุนลงข้างล่างยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าซ้ายยืนเชิดหน้า แล้วก็ย่อเข่าลงหมีแพนด้า หมีแพนด้า หมีแพนด้า ตั้งลง ตบมือดังดังตบมือ
ให้เด็กๆเนี่ยมีอันดับแรกก็คือ ได้มาสนุกสนานกับกิจกรรมนะคะแล้วก็ได้มาพบเพื่อนต่างพื้นที่นะคะแล้วก็ได้มาสนุกสนานแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยนะการเรียนรู้มีเยอะมากและเป้าหมายสำคัญก็คือครูบอกว่าอยากให้เด็กเป็นเด็กดีมีความประพฤติดีแล้วก็มีน้ำใจนะคะ
มากแล้วในชาติก่อนก่อนแล้วใช่ไหมอ่ะตบมือทุกคนเลยอ่ะตบมือกันตัวเองค่ะที่เราทำที่ ทำ ยังได้ทำที่ดีๆ 4 5 ล
โอ้เอาลงโอ้ถ้าเกิดใครวิ่งแบบขาไม่สั่นนี่แสดงว่าเจ๋งมากเลยนะ
ง ค่อยๆลง ไป
ดึงมาอีกดึงมาได้อีก เฮ้ยพวกเราดึงได้จริงๆด้วยลูก ได้มากกว่าครั้งแรก เห็นไหมจิตสำคัญนะคะ ค่อยๆผ่อนเวลาผ่อนคลายค่อยๆลูก พูดด้วยวาจาที่สุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน คำพูดของเรา เต็มไปด้วยความรักศีรษะของเราเต็มไปด้วยแสงสว่าง เมื่อแสงสว่างอยู่ที่ไหน ทั้งสองข้าง เต็มไปด้วยแสงสว่าง เราทำแต่ความดี เราจะใช้สองมือของเรา ในการรับ
โลกใบนี้ก็พร้อมจะยิ้มไปกับเธอ เธอน่ารักจริงๆน่าเชื่อฉันเธอ แบบไม่ต้องเยอะหรือน้อยกว่านั้น In my eyes ก็ฉันเห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย In my eyes ยิ่งเธอเพลอ ฉันยิ่งเพลอรักเธอจะตาย โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างหน้า ไปหัดมาจากไหน ฉันทนแทบไม่ไหว oh babe อยากจะกอดเธออยากจะกอดเธอโอ้ยคนน่ารักเธอน่ะทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้มาคิวเรียบ
สาวสวยสองท่านค่ะขอเสียงตบมือต้อนรับคุณแอลลี่
ตบกันหน่อยต ตกลงกันดีๆ เราไฟเราดับไม่สามารถเกิดได้เมื่อกิฟซี่และแอรี่ออกมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอลลี่นะคะ
เกมซี่นะคะ
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการ FSCC Idol Show
3.56 ความสามารถพิเศษรำไทยเต้น cover นอกจากนี้น้องพีชยังเป็นจิตอาสาทดลองวัคซีนโควิด ก่อนที่เพื่อนๆจะได้ฉีดด้วยนะคะ เพื่อทำการทดลองแล้วก็เป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยงานในมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมค่ะ ขอแรงกว่านี้ได้ไหมคะ
ไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะคนอื่นมีรักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไปโทษใคร
ได้มามองดูเธอนานๆเหมือนกับฉัน ได้ใกล้ชิดโดนเธอหลอกฤทธิ์ทุกๆวัน คงเป็นเหมือนฉันที่หลงรักเธอ In my eyes ก็ฉันเห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย In my eyes ยิ่งเธอเพลอ ฉันยิ่งเพลอรักเธอจะตาย โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่คลั่งรักไปหักมาจากไหนฉันทนแทบไม่ไหว Oh babe อยากจะจูบเธออยากจะจูบเธอไว้คนน่ารักเธอน่ะทำให้คิดถึงแต่เธอ ไม่ต้องเป็นแบบใครนะแค่เป็นตัวเธอพอแล้ว รักเธอที่เธอเป็นแบบนี้มา cutie pie โอ้ยคนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่คลั่งรักไปหัดมา จากไหนอะฉันทนแทบไม่ไหว oh babe อยากแต่งงานกับเธอแต่งงานกับเธออะไรก็น่ารักเธอน่ะทำให้คิดถึงแต่เธอ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกอล์ฟค่ะ
มาจากบ้านไหนครับ
บ้านศรีนครินทร์ครับ
เราชอบกิจกรรมนี้ไหมครับ
ชอบครับ
ทำไมอ่ะทำไมเราถึงชอบ
เพราะว่ามันเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ผมชอบระบายสีด้วย
แล้วถ้ามีโอกาสอยากมาอีกไหม
อยากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโตครับ
มาจากบ้านไหนเอ่ย
คลองเตยครับ
เมื่อสักครู่เราชอบกิจกรรมไหม
ชอบครับ
ทำไมเราถึงชอบอ่ะ
ชอบการระบายสีครับ
ถ้ามีโอกาสจะมาอีกไหม
มาครับ
พอชอบใช่ไหม
ครับ
ดีค่ะ
ค่ะ
มาชื่ออะไรคะ
ชื่อโมบายค่ะ
มาจากบ้านไหน
มาจากบ้านแห่งความหวังค่ะ
เราชอบกิจกรรมเมื่อกี้ไหม
ชอบ
ทำไมอ่ะ
มันสนุก
อาจารย์น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
วิทยากรน่ารักไหม
น่ารัก
ถ้ามีโอกาสอยากจะมาอีกไหม
ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพีคค่ะ
มาจากบ้านไหนเอ่ย
มาจากบ้านศรีนครินทร์ค่ะ
เรามีความรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมค่ายวันนี้ครับ
รู้สึกดีมากค่ะ เป็นโอกาสเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ
ชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดครับ
ส่วนตัวชอบทุกอันเลย แล้วก็ว่ายน้ำก็ชอบ ทำกิจกรรมนั่งสมาธิก็ชอบค่ะ น่ารักมากค่ะ เป็นกันเอง ยิ้มแย้ม สดใสมาก ๆ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเราอยากมาอีกไหม
อยากมาอีกค่ะ รอบหน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่ามาค่ายนี้สนุกมากเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแบบไม่มีเพื่อน มีแน่นอนค่ะ ทุกคนเป็นกันเองมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อยามที่เหงาฉันก็มีเธอ เข้ามาปลอบใจคอยเป็นเพื่อนกัน เมื่อยามสนุกเรานั้นหัวเราะเฮฮากันไป ทุกวัน มาแบ่งขนมแบ่งรอยยิ้มกัน เพราะเราผูกพันเป็นเพื่อนมานาน ขอบคุณที่เธอช่วยเหลือเอื้อเฟื้อและ